สามเกมมือถือที่ผมจะมาแนะนำกันในวันนี้มีเกมอะไรบ้าง มารับชมกันได้เลยครับ เกมนี้เราจะรับบทเป็นฮีโร่ตัวจิ๋วที่ต้องคอยป้องกันวงเวทของตัวเอง จากฝูง monster ที่บุกเข้ามาเรื่อยๆ แบบไม่ให้พักเหนื่อยกันเลย สไตล์เกมแนว auto roguelite เลยครับ ต่างกันที่ต้องยืนเน้นป้องกัน โดยที่เราขยับตัวไม่ได้นะ เริ่มแรกอาจจะลำบากสักหน่อย skill ยังไม่แรง ความท้าทายของเกมนี้เลย คือเราต้องบริหารจัดการ skill ให้เหมาะสมกับเหล่าฮีโร่ของเรา ถ้าเลือก damage skill การโจมตีจะแรงขึ้น แต่ถ้าเลือกเพิ่ม skill ใหม่ การโจมตีก็จะหลากหลาย แลกกับ damage ของ skill ที่น้อยลง โดยที่เหล่าปีศาจยังบุกเข้ามาเรื่อยๆ โดยไม่ได้สนใจนะว่าคุณจะเลือก skill แบบไหน เล่นไปสักพักจะสามารถเพิ่มจำนวนฮีโร่ในปาร์ตี้มาช่วยกันโจมตีเหล่าปีศาจได้นะครับ ก่อนจบด่านก็มีบอสออกมาทักทายเราว่าพร้อมจะไปในด่านต่อไปหรือเปล่า ตรงนี้อาจจะรู้สึกอึดอัดนิดหน่อยเพราะว่าเราขยับไปไหนไม่ได้เลย ถ้าเรามีจำนวนฮีโร่เพียงพอและเลือก skill มาดีบอสใหญ่ก็เป็นแค่ทางผ่านของเราครับ ก่อนเริ่มด่านถัดไปอย่าลืมอัปเกรดฮีโร่และติดตั้งอาวุธชุดเกราะให้พร้อมด้วยนะครับ ตัวเกมหาโหลดได้ใน Google Play Store ชื่อเกมว่า Little Defender ครับ เกมนี้เราจะต้องทำหน้าที่ในการรวบรวมจัดทัพเหล่าทหารออกไปสู้กับศัตรูฝ่ายตรงข้าม ที่ไม่ใช่แค่พลังอย่างเดียว แต่ต้องใช้ความคิดเพิ่มอีกนิดนึงด้วยนะ หลักของเกมนี้เลยคือเราต้องลากตัวละครมารวมร่างกัน ยิ่งเราสามารถรวมร่างได้มากเท่าไหร่ ตัวละครก็จะเก่งขึ้นตามไปด้วย เล่นผ่านด่านไปได้ประมาณนึง เราจะได้มังกรมา ซึ่งตัวนี้ผมชอบมากเลยครับ ตอนแรกมังกรของเราจะต้มเตี้ยมในไข่ใบเล็กๆ พอผสมรวมร่างได้ ก็จะกลายเป็นมังกรวัยรุ่นเดินกลางๆพร้อมบวกทุกตัว พอรวมร่างอีกก็กลายเป็นมังกรตัวใหญ่แถมบินได้อีกด้วย เกมภาพน่ารักเล่นสนุกเล่นง่าย ใช้ความคิดท้าทายไม่ยากจนเกินไปมีติดมือถือไว้เล่นเพลินๆนะครับ ตัวเกมหาโหลดได้ใน Google Play Store ชื่อเกมว่า Merge Ball Super Legend Master ครับ เกมนี้เราจะรับบทเป็นแม่มดสาวออกไปลุยกับสัตว์ประหลาดที่แห่กันมาเยอะแยะเยอะมาก เริ่มแรกเกมจะเดินไปแบบช้าๆ เนิบๆ นอนเล่นสบายๆได้ แต่ผ่านไปสักพัก ต้องลุกขึ้นมานั่งแล้วตั้งใจเล่นนิดนึง รู้ตัวอีกทีเราจะโดนรายล้อมไปด้วยฝูง monster ที่พร้อมจะรุมยำ โดยที่เรายังไม่มี skill โจมตีไม่พร้อมใช้งานเลย สถานการณ์เช่นนี้ให้มองหาจุดที่ monster บางเบาที่สุด แล้วเดินฝ่าออกมาเลยครับ เพื่อให้เราเสีย เอช พี น้อยที่สุด พอช่วงกลางเกม skill เราจะได้อัปเกรดเยอะขึ้นแรงขึ้น แต่ monster ก็มีมากขึ้นด้วยเช่นกัน ถึงจุดนี้เกมจะเล่นสนุกมากขึ้นครับด้วย skill ที่เราปล่อยออกไปจะโดน monster เป็นสิบตัว และ drop เม็ดพลังงานลงมาเต็มหน้าจอให้เราเดินเก็บเพลินเลย สไตล์เกมแนว roguelite เข้าใจง่ายเล่นไม่ยาก ภาพกราฟิก สาม ดี ดูน่ารัก ตัวเกมหาโหลดได้ใน Google Play Store ชื่อเกมว่า Magic Survival ครับ เล่นเกมให้สนุกครับทุกท่าน คลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไร ไว้รอติดตามรับชมกันนะครับ